ดูกันที่บรรยากาศในภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้นะฮะก็เป็นวันทำการก่อนสุดท้ายของรอบสัปดาห์
อือฮึ ครับ อืม
วันนี้พฤหัสบดีนะฮะเราก็นัดหมายกับทางคุณกรภัทรวรเชษฐ์
ครับ
จากบล.กรุงศรีนะครับที่จะมาสนทนากัน
อือฮึ อือฮึ
นะฮะแล้วก็ได้สอบถามในส่วนของกลยุทธ์นะฮะสำหรับการลงทุนในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้แล้วก็ต่อเนื่อง
อือฮึ
ไปจนถึงสัปดาห์หน้า
อืม
สรุป หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยได้เห็นแล้วนะ
ได้เห็นแล้วได้เห็นแล้วแล้วก็ดูเหมือนจะยืนได้แข็งแรงด้วยนะในสองวันทำการที่ผ่านมานะครับ
อืม สำรวจดูความเห็นของนักวิเคราะห์หลายสำนัก
ครับ
นะฮะก็มีความเห็นไปในทิศทางที่สอดคล้องกันว่าพอดัชนีมันพ้นระดับ หนึ่งพันสามร้อย ขึ้นมาเนี่ย
อือฮึ
นักลงทุนอาจจะต้องหันไปโฟกัสที่หุ้นขนาดกลาง
อืม
มากขึ้น
อาใช่
อ่าเพราะที่ผ่านมาดัชนีมันขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันสามร้อย ได้
อา
นะก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากหุ้นใหญ่
อืม
นะมีการ rebound นะฮะหรือว่าทยอยฟื้นตัวกลับขึ้นมา
ใช่ ครับ
งั้นไอ้ตัว upside ระยะสั้น
อือฮึ
อาจจะจำกัดไปบ้าง
เออ
งั้นเพื่อเปิดโอกาสให้สร้างผลตอบแทนได้มากขึ้น
ครับ
ก็อาจจะต้องโฟกัสไปที่หุ้นกลาง
อา
นะเดี๋ยวไปถามความเห็นคุณกรภัทร
ครับ
ว่าเห็นด้วยเช่นนี้หรือไม่อย่างไรนะฮะไปกันที่คุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่หัวหน้าสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีสวัสดีครับคุณกรภัทรครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาคุณสุภชัยครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่ะก็วันทำการก่อนสุดท้ายของรอบสัปดาห์เมื่อครู่เราก็โปรยหัวกันไปนะฮะว่าได้เห็นดัชนีขึ้นมาเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อย จุดแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องมีการปรับกลยุทธ์ไหมว่าต้องไปโฟกัสที่หุ้นกลางมากขึ้นเพราะว่าหุ้นใหญ่เนี่ยมันขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้มีความเห็นอย่างไรคุณกรภัทรครับ
ครับต้องบอกว่าตอนนี้โอกาสของหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กจะเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ
อือฮึ
อืม
แต่ว่าจุดเร่งจริงๆเนี่ยถามว่าอยู่ตรงไหนคือการเบรกหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด จุดนะครับ
อืม
อืม
จุดนั้นเป็นจุดสำคัญมากครับว่าถ้าเกิดขึ้นไปได้เนี่ยโครงสร้างของ SET ในระยะกลางจะเริ่มแข็งแรงขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเส้นค่าเฉลี่ยถ้าเป็น time frame มันเนี่ยนะครับก็คือสองร้อยมันนะครับ
อือฮึ
แล้วก็เส้นอีกเส้นหนึ่งก็คือยี่สิบห้ามันนะครับ
อือฮึครับ
มันมันจบกันพอดีนะครับเพราะฉะนั้นบริเวณหนึ่งสามสองเจ็ดสำคัญมากครับถ้าเบรกได้เนี่ยหุ้น mid cap small cap จะเริ่มเร่งตัวขึ้นซึ่งตอนนี้เราเริ่มเห็น
อือฮึ
การดึงสถานะกลับนะครับคือเวลาตลาดเองเนี่ยมันมีภาพการดึงสถานะกลับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อือฮึ
นำโดยหุ้น Big Cap มาระยะเวลาหนึ่งก็แน่นอนครับว่าผู้ลงทุนนะก็จะเริ่มเห็นโอกาสหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กยังไม่ขึ้นเลยนะครับบางตัวเนี่ย
อืม
business model ดี earning ออกมาดีด้วยแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยราคาไม่ได้ตอบรับเชิงบวกเลยเพราะว่าความเชื่อมั่นต่ำนะครับ
ครับ
แล้วก็สภาพคล่องโดยรวมต่ำนะครับตอนนี้มันเริ่มเห็นหลายๆตัวก็เริ่มดึงขึ้นมาเราเห็นหุ้นอย่างพวก เอ่อ M M ก็คือ เอ็ม เค Suki นะครับเนี่ยพวกนี้นะครับเริ่มขยับขึ้นมานะครับอย่าง
อือฮึ
เค ที ซี เองผมก็ถือว่าเป็นหุ้นขนาดกลางก็เริ่มมีสัญญาณที่เป็นภาพบวกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับหรือแม้แต่ หุ้นอิงอะไรนะเขาเรียกเอ่ออิงเอ่อตัวการจัดตั้งรัฐบาลได้ไหมนะครับ
อืมครับ
อืม
พวกอย่าง Staycon นะครับหรือว่าตัว
<laughs> อา
เอส ที พี ไอ นะครับ
ครับ
อืม
ในธีมของพวก พลังงานไฟฟ้าหมุนเวียนนะครับพวกนี้ก็เริ่ม
อือฮึ
perform ขึ้นหุ้น consumption ก็มานะครับก็เห็นว่าพวกอย่าง
อืม
มาลีนะครับอิชิเนี่ยนะครับก็เริ่มขยับขึ้นมาแล้วก็ยืนเหนือเส้นสองร้อยวันได้นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ถ้าไล่ไปอีก consumer finance นะ ครับก็เริ่มขยับมาหลายตัวเลยนะครับก็เห็นหุ้นอย่างพวกธานีนะครับนะครับเริ่มขยับขึ้นมาเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันแล้วก็สร้าง
เออๆครับ อืม
pattern กันนะครับอาจจะรวมไปถึงตัวพวก เอ็ม ที ซี พวกสวัสด์ด้วยนะครับเนี่ยโครงสร้างโดยรวมนะคุณบุรพาสุขชัยก็เห็นว่าเฮ้ยหุ้นนะมันเริ่มขึ้นกระจายมากขึ้นนะครับแม้แต่เมื่อวานนี้เองเนี่ย ตลาดเองอาจจะซึมซึมพักตัวนะแต่หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยก็มีตัวที่ให้ผลตอบแทนที่ดีนะขยับ
อือฮึ
outperform เก็งกำไรกันนะอย่างตัวอะไรอ่ะ
อืม
เขาเล่นธีมพวกกระแสพวก รถยนต์ไฟฟ้าใช่ไหมก็พวก
อืม
อี เอ อะไรพวกนี้ใช่ไหมพวก Next ก็มีการเก็งกำไรกันขึ้นมาครับผมครับ
อ่ารถเมล์ไฟฟ้า
อืม
ก็ไล่เรียงประมาณนี้ครับว่าตลาดเองให้ดูหนึ่งสามสองเจ็ดไว้นะครับถ้าเบรกได้เนี่ยโครงสร้างตัวหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กจะเริ่มมี Impact เพิ่มขึ้นละนะครับตลาดเองก็จะเริ่มกลับมา มองโอกาสนะครับหุ้นที่มี upside กว้างระยะกลางถึงยาวมากขึ้นครับผม
อืมอืม
อืม เมื่อครู่คุณกรภัทรพูดถึงหุ้นเอ่ออนุทินกรุ๊ปเราเรียกว่าเป็นอนุทินกรุ๊ปก็แล้วกัน
ครับ
<laughs> คือเอาละในเชิง sentiment เนี่ยมันได้นะครับก็หลายหุ้นว่ากันไป เอส ที พี เอ็น ไอ Staycon
ครับ
เออ
กลุ่ม Sky Plan B ดี โอ ดี พีที
ครับ
จี
อะฮะ
เหล่านี้คือเอาละในเชิง sentiment มันได้แต่ในเชิง fundamental เอ่อเป็นยังไงฮะหุ้นเหล่านี้ดูแล้วมันสอดคล้องไหมกับราคาที่ปรับตัวขึ้นมา
จริงๆถ้าเป็นรับเหมาก่อสร้างเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับโปรเจกต์งานข้างหน้าเลยนะครับซึ่งด้วยเทอมรัฐบาลที่เราก็ตีไปนะครับสี่เดือนถึงเจ็ดเดือนโดยประมาณนะครับ
อือฮึ ครับ
ภาพของปีหน้าเองก็ตามเนี่ยก็คงมีความคาดหวังว่าเอ้ย election น่าจะมาแหละไม่ช้าก็เร็วนะครับ
อือฮึ
การเร่งเบิกจ่ายงบประมาณนะครับโดยเฉพาะพวกงบลงทุนนะครับอาจจะเป็นขนาดกลางขนาดย่อมอะไรต่างๆที่มันออกมาเร็วขึ้นผมว่ามันเป็นจิตวิทยาบวกต่อตัวกลุ่มรับเหมาอยู่แล้วนะครับขณะที่โครงสร้างตัว
อือฮึ
Main Roadmap หรือ Main Infrastructure เนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็มีการอนุมัติมาตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์นะครับต่อเนื่องถึงรัฐบาล เพื่อไทยนะครับหลายๆโปรเจกต์เองเนี่ยมันก็ต้องเดินต่ออยู่แล้วเพราะเป็นโปรเจกต์ตาม pipeline นะเพียงแต่ว่าพยายามที่จะเร่งผลักดันเม็ดเงินนะครับด้วยความที่งบปีหกแปด หกเก้ามันพร้อมนะครับให้ออกมานะครับเร็วขึ้นอันนี้จุดนี้เป็นจุดสำคัญครับที่ทำให้ตัวพวกกลุ่มรับเหมาเองเนี่ย
อือฮึ
จะมีโอกาสที่จะเห็นผลประกอบการที่ดีขึ้นระยะถัดไปนะครับภายใต้ภาพตัววงจรดอกเบี้ยต่ำอย่าลืมนะครับเวลาวงจรดอกเบี้ยต่ำลงมาเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ cost of fund ต้นทุนทางการเงินต่ำลง
อืม
คนก็จะเริ่ม กล้าลงทุนกล้าขยายกิจการนะครับกล้าก่อสร้างมากขึ้น
อืม
อันนี้เป็นจุดสำคัญครับว่ามันเป็นภาพที่มันมาแบบจังหวะค่อนข้างดีนะครับ
อือฮึ
เอ่อ impact ของนโยบายการเงินขาลงของในเอเชียแล้วก็ไทยที่เป็นปลายทางและอาจจะเหลือสัก สองถึงสาม ครั้ง ขณะที่ดอกเบี้ยโลกจะลด
อืม
risk นะครับให้กับตัวฝั่งเอเชียเพราะเฟดจะเริ่มลดดอกเบี้ยแบบเร็วขึ้น
อือฮึ อืม
ก็เลยเป็นภาพที่ทำให้ตัวหุ้นอิงวงจรพวกนี้นะครับมันมีโอกาสที่ดี
ครับ
เอ่อส่วนพวกเอ่อบางตัวอย่างพวก เอส ซี พี ไอ พวกนี้นะครับมันก็จะเป็นขาพวก
อือฮึ
การขยายตัวเองเข้าไปสู่ธุรกิจโรงไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ
อืม
อือฮึ
แล้วก็ถ้าเกิดใครเข้าใจภาพของเรื่องตัวการขยายตัว expand ของ Data Center เองเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งมันกำลังเร่งตัวในเอ่อ Southeast Asia นะ growth momentum เนี่ยระดับ
อือฮึ
ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใกล้เคียงกับจีนซึ่งเป็นจุดเป็น
อือฮึ
region ที่โตมากที่สุดละในช่วง ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับมันก็เป็นภาพที่ต้องบอกว่า demand การใช้ไฟที่เพิ่มขึ้นนะครับกับสิ่งที่เขาพยายามที่ขยายเข้ามานะครับ
อือฮึ
แล้วก็รวมไปถึงตัว คุณบุรพาสุชัยรู้อยู่แล้วนะครับว่า Data Center เนี่ยนะครับมันใช้ไฟเยอะใช่ไหม
อืม
ในการใช้ไฟเยอะเนี่ยนะครับจุดสำคัญมันคือพลังงานไฟฟ้านะครับเชื้อเพลิงของพลังงานไฟฟ้ามันคือ
อืม อืม
natural gas นะครับนั่นหมายความว่าธุรกิจดั้งเดิมของตัว
อือฮึ
เอส ซี พี ไอ ก็มีโอกาสอีก
อืม
ครับ
ในขาของตัวที่จะทำงานโมดูลที่จะเพิ่มเติม
ครับ
นะครับนั่นหมายความว่ามันมีทั้ง segment ใหม่ segment เก่าเพราะฉะนั้นหลายๆตัวมันมี
อือฮึ
fundamental ของมันนะครับ
อืม
พอกลับมาที่อย่าง Plan B ผมว่า Plan B มัน deep value มากนะครับจริงๆแล้วธุรกิจเนี่ยยังไปได้ค่อนข้างดีเพียงแต่ว่าสภาพของหุ้นที่อิงการบริโภคภายในประเทศเนี่ย
อือฮึ
มันกระตุกยังไม่ขึ้น
อืม
เราจะเห็นว่าค้าปลีกเองเนี่ย นะครับอย่างดัชนีค้าปลีก commerce เพิ่งขยับขึ้นมากำลังจะเบรกเส้นสองร้อยวันเองนะครับคือตอนนี้กำลังจะเบรกละก็เป็น
อืม
good sign ที่ดีใช่ไหมครับพวก media เองเนี่ยก็ตามมาทีหลังครับเพราะว่าในขาของตัว ค้าปลีกมันต้องไปก่อนนะครับภาพของตัว รายได้โฆษณาพวกนี้มันถึงจะวิ่งตามมามันต้องคึกคักขึ้นไปก่อนมันจะเป็นรอบของหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นอย่าง
อืม
Plan B เนี่ยผมว่าถือว่า deep value มาก
อือฮึ
ถือไประยะกลางระยะยาวเนี่ยเดี๋ยวหุ้นมันก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับอันนี้ก็คงเป็นภาพที่เรามาแชร์ไอเดียลงทุนกันว่าเออหุ้นหลายๆตัวมันจะเริ่มขึ้นนะครับผมต้องบอกภาพนี้ว่า SET เนี่ยมันจะขึ้นนะครับมันจะเริ่มขึ้นต่อเนื่อง
อืม
เพราะ tailwind จากดอกเบี้ยขาลงของสหรัฐนะครับจะเป็น
อืม
key support
อืม
ตลาดเกิดใหม่ในเอเชียแล้วเงินจะเข้าด้วยนะครับ
อืม
Capital Inflow จะสลับเข้ามาต่อเนื่องด้วยเขาจะมองหา risk asset ที่ถูกนะครับในหลากหลายประเทศนะครับบ้านเราเองเนี่ยมันได้เสน่ห์เรื่องตัวความถูกนั่นแหละนะครับภายใต้ภาพที่เราเห็นว่าโห
อือฮึ ครับ
bond yield สิบปีไทยตอนนี้นะครับ foreign ซื้อไม่หยุดเลย
ครับ
อืม
นะครับเหลือ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นิดๆอีกแล้วนะครับจากที่
อืม
squeeze ขึ้นมาเมื่อสัปดาห์ก่อนมันเคยลงไป หนึ่งจุดสอง ดีดมา หนึ่งจุดสี่ห้า ตอนนี้ลงมา แถวๆ หนึ่งจุดสาม ไปปลายอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ
อือฮึ
มันก็จะเป็นจุดที่บอกว่าเฮ้ยยิวต่างประเทศเนี่ยเออยิวในประเทศมันต่ำมากนะครับผู้ลงทุนภายในก็ต้องมองหาโอกาสการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
cycle ของการลงทุนก็จะเกิดเพราะฉะนั้นรอบนี้ ต้องบอกว่าแม้ SET จะเด้งมาแล้ว
อือฮึ
สองร้อยห้าสิบ จุดแต่ผมต้องบอกว่ามันยังเป็น cycle ของการกลับ position ที่เป็นต้นต้นทางนะครับตลาดยังมีรันเวย์ในการขึ้นไปได้อีกมากนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ได้กังวลเลยว่าดัชนีเป้าหมายเราสิ้นปีนี้ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ที่เรา maintain ไว้นะครับ
อือฮึ
แล้วก็กรณี bull case เราวางไว้ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ กรอบนี้ผมว่ายังไงสิ้นปีก็ได้เห็นนะครับ แต่รันเวย์ในการวิ่งของตลาดเองเนี่ยมันอาจจะ take time ถึงครึ่งแรกของปีหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจับตาดูกันครับผม
อืมนะครับมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ชัดเจนเมื่อเช้าตรู่นี่คือกรณีของเฟดนะฮะถือว่าเป็นไปตามคาดการณ์ไหมคือดอกเบี้ย
ครับ
ศูนย์จุดสองห้า ลดลงไปแล้วก็ส่งสัญญาณอีกประมาณสี่ เอ่อ สี่ครั้งในแง่ของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็มันมี เอ่ออีกหนึ่งของผู้ว่าคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ขอให้ลดถึง ศูนย์จุดห้า เลยไอ้ตรงนี้มันบ่งบอกอะไรไหมคุณกรภัทรครับ
ครับจริงๆเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยมันมีสองขยักด้วยกันนะครับ
ครับ
ขยักแรกเนี่ยนะครับก็คือออกโทนเป็น dovish นะครับ dovish
อือฮึ อืม
cut นะครับก็คือ dot plot ของเฟดนี่แหละนะครับที่มีการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็เป็นการเร่ง speed ในปีนี้นะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญว่าเฟดเองเนี่ยให้ความกังวลต่อ labor market ตลาดแรงงานจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างจะเป็นบวกแต่ว่าในบทแถลงของตัวเจอโรมพาวเวลเนี่ยนะครับจะเห็นภาพหนึ่งว่าพาวเวลเนี่ยค่อนข้างมีความระมัดระวังนะครับแล้วก็ไม่ได้ให้ภาพปลายทางของดอกเบี้ยนะครับที่ต่ำมากนักนะครับ
อืม อืม
แล้วก็มีการ mention ถึง เงินเฟ้อเนี่ยนะครับมันก็อาจจะ สร้างความผันผวนชั่วคราวจากนโยบายกำแพงภาษีนะครับแต่ว่าก็ยังประมาทไม่ได้นะครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะ sticky หรือเปล่าพอ mention ภาพประมาณนี้ขึ้นมานะครับสิ่งที่ตลาดเห็นก็คือเออโทนของเจอโรมพาวเวลมีความระมัดระวัง
อืม
มันแอบ hawk หน่อยๆนะครับเพื่อปรามความระมัดระวังตลาดที่ค่อนข้างจะมองภาพที่เป็น
อืม
dovish มากๆนะครับอันนี้ก็เลยเป็นจุดสำคัญครับว่าเออภาพของตัวการลดดอกเบี้ยเมื่อคืนของเฟดเนี่ยนะครับมันเป็น
อืม ครับ
neutral cut ก็คือเป็นกลางนะครับมันมีมุมที่ผ่อนคลายนะครับผ่าน
อืม
dot plot มันมีมุมที่แอบ
ครับ
hawk หน่อยๆผ่านถ้อยแถลงของเจอโรมพาวเวลนะครับ
อืม
แต่อะไรก็ตามนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ ไม่ได้เซอร์ไพรส์นะครับก็จะทำให้ตัวตลาดเอเชียก็จะเป็นแบบนี้ครับขึ้นสลับพักตัวแต่ driver คือขึ้นนะเมื่อวานเนี่ยผมไปนั่งดูทิศทางกระแสเงินในเอเชียเนี่ย เขาพักทุกตลาดเลยนะครับส่วนใหญ่เป็น outflow นะแต่เป็นการขายบางๆทุกตลาดเลยเหมือนบ้านเราก็ขายเท่าไหร่สองร้อยเก้าสิบล้านบาทใช่ไหมครับ
อืม ครับ อืม
เขาขายบางๆหมดเลยแต่ผมว่าเดี๋ยว
อืม
ในช่วงถัดไปเนี่ยนะครับเดี๋ยว flow จะเริ่มกลับเข้ามาต่อนะครับเพราะว่า ตัวเฟดเองน่าจะลดดอกเบี้ย ทุกรอบการประชุมที่เหลือของปีนี้อันนี้เป็น driver สำคัญนะครับแล้วก็อิทธิพลของดอลลาร์อ่อนยังเป็นจุดที่ทำให้สินทรัพย์ของประเทศต่างๆในตลาดเกิดใหม่ยังมีรอบของการฟื้นตัวต่อเนื่องครับผม
อืมนะครับอันนี้ก็ดูแล้วก็ทิศทางก็ยังยังลงต่อในแง่ของอัตราดอกเบี้ยนะครับ ท้ายนิดหนึ่งครับเอาทีเด็ดวันนี้สักนิดหนึ่งฮะหุ้นรายตัววันนี้เนี่ยดูแล้ว top pick ของวันนี้เนี่ยน่าสนใจหุ้นอะไรบ้างครับ
ครับผมยังชอบธีม anti valuation นะครับ
อือฮึ
ไอ วี แอล ปตท จี ซี นะครับแล้วก็ หุ้นไทยที่ได้ประโยชน์จากตัว แนวโน้มดอกเบี้ยขาลงนะครับก็จะเป็นตัว เค ที ซี นะครับแล้วก็กลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเริ่มมีสัญญาณรายได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นบำรุงราษฎร์
อืม
กับโรงพยาบาลกรุงเทพก็จะเป็นตัวเด่นนะครับวันนี้ก็เป็น top pick หลักๆนะครับแต่ถ้าให้เลือกวันนี้เอาสักสามตัวแล้วกัน
ครับ
เราเลือกกลุ่มโรงพยาบาลครับโรงพยาบาลกรุงเทพกับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับวันนี้ผมคิดว่า นักลงทุนสถาบันจะเริ่มกลับสถานะขึ้นเพราะเห็นสัญญาณรายได้ pick up นะครับแล้วก็เค
ครับ
ที ซี นะครับที่เป็นหุ้นได้ประโยชน์จากวงจรดอกเบี้ยลงนะครับ
อืมนะครับเอาละฮะ
อ่ะวันนี้กราบขอบพระคุณครับคุณกรภัทรครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
คุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ
ตัวเลขไฮไลท์น่าสนใจนะฮะหนึ่งสามสองเจ็ดนะ ก็ถ้าไปถึงได้แตะได้แล้วก็ในเรื่องของหุ้นขนาดกลางที่คุณบุราตั้งเป็นข้อสังเกตไว้น่าสนใจว่ามันจะเริ่มกลับมามากขึ้นละในหุ้นขนาดกลางก็หลากหลายกลุ่มด้วยกันนั่นเองนะครับ
อืม อืม อ้าว